สำหรับใครที่สนใจจะเติมเกม Summoners War Lost Centuria นะครับ ผมขอแนะนำเลย ร้าน Junebiko Shop นะครับ เติมกับทางร้านถูกกว่าเติมเอง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยรับประกันทุก ไอ ดี ไม่มีโดนแบน ไม่มี refund จดทะเบียนถูกต้องในรูปแบบบริษัทเปิดมานานกว่า สาม ปีนะครับ ถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วบริการดี ต้องร้าน Junebiko Shop นะจ๊ะ โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ กลับกันมาอีกครั้งครับสำหรับเกม Summoners War Lost Centuria นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในคอนเทนต์จัดทีมแล้วเนาะ ทีมในวันนี้เนี่ยที่ผมจะนำเสนอก็คือทีมเผาไฟนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เกริ่นกันว่าเป็น ไอ ดี ของ เอฟ ซี นะครับ ชื่อว่า เอ็ม อาร์ Killer นะครับ ใน rank สามพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ อยู่ประมาณที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ น่าจะเล่นลบไปตาหนึ่งนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามาดู keyword นะครับ หรือว่าตัวละครที่เขาใช้กันนะครับ ในทีมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไป หลักๆมาถึงก็จะใช้ golem นะครับ ตาม meta เนาะ อ่า แท้งสายน้ำนะครับ อ่า แล้วก็มีฮาปูกิฟฟอนนะครับ แล้วก็นกฟ้านะครับ ฮาปูเนี่ย อ่า เท่าที่คุยกับเจ้าของเนี่ย จริงๆเขาอยากได้ม้าแสงมาวางมากกว่านะครับ ซึ่งผมก็มองว่า อืม ใช่ดีกว่าเนาะ ในส่วนนี้ไม่มีครับ ก็ใช้เป็นตัวเคลียร์การ์ดไปก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับเบอร์สี่นะครับก็จะเป็น keyword นะครับที่ใช้คู่ combo กับบาริสต้าหรือว่าผัวไฟที่เขาเรียกกันนั่นเองนะครับ เพื่อจะให้ใช้ skill ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ หรือจะใช้กับฟินิกก็ได้แล้วแต่นะ อ่ามาดูที่เบอร์เจ็ดเลยนะเบอร์เจ็ดก็ราพิดนะครับ ส่วนเบอร์แปดเนี่ยเป็นพาดินนะครับ เขาจะใช้พาดินในส่วนอของเคาน์เตอร์ช่วงท้ายนะครับ แล้วก็มีหิน skill ด้วยเห็นไหมนะครับ หินม่วงด้วยนะ อ่า keyword จริงๆเนี่ยจะมีหินด้วยนะครับ ก็คือบาริสต้ากับอ่าพาดินที่เป็นหินม่วง เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ การที่เขาใช้ก็มีการอวตารนะครับ แล้วก็ล้างสถานะ แล้วก็ transfer ย้าย debuff ฝั่งตรงข้ามนะครับมาตรฐานเลย การเทพๆทั้งนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของหินม่วงนะครับ บาริสต้ากับพาดินกันต่อนะครับ มาถึงหน้าบาริสต้านะครับ นี่หินม่วงเทพสุดๆนะครับ เพิ่มระยะเวลา effect damage ต่อเนื่องของ skill Flaming Thunder สาม วินาทีนะครับ ก็ทำให้เผาได้นานขึ้นนั่นเองนะ อยากได้เหมือนกันนะ บอกเลยนะครับ มันค่อนข้างจะให้ผลต่างครับ ตัวที่มีหินกับไม่มีหินนะครับผม ในส่วนของ rune ที่เขาใช้นะครับ เขาก็จะใช้เป็น rune ฉับไวนะครับ ก็คือลดค่า mana หนึ่งนะครับ ใน turn การแรกเนี่ย จากค่า mana ที่กินสี่ก็จะเหลือสามนะครับ ใช้ได้ครั้งครั้งแรกเนาะเขาก็จะเน้นเผาไฟเร็วนั่นเองนะครับผม อ่า มาถึงหน้าพาลาดินครับ อ่า มาดูที่หินม่วงเนาะ เพิ่มค่า เอช พี สูงสุดของตน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โคตรโหดครับ คุณสังเกตดูตรงข้างด้วยครับ นี่ โอ้โห บวกไปตั้งพันหกนะครับพันหกโอ้โห เยอะมากนะครับ โห แล้ว rune แบบม่วงด้วยเนาะ โอ้โห ดู off effect ครับ มี เอช พี บวกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้บวก เอ ที เค บวกเรฟ โอ้โห มีบวกรวมหมดเลือด โอเคเลยฮะ ถือว่า rune นี่แบบสุดสุดจัดเลยฮะ ทำให้พาดินยืนนานมากๆนะ เก่งมากๆนะครับ เซตที่ใช้ก็เป็นเซตที่พีนั่นแหละนะครับตา stack ด้านล่างนะครับ ถือว่าดีฮะ ถือว่าดีมาก อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราก็จะไปลง rank กันนะครับ ผมจะเอารอบที่ชนะหนึ่งรอบแล้วก็รอบที่แพ้หนึ่งรอบให้ดูนะครับว่าผมพลาดตรงไหนเนาะ อ่ะ ในส่วนของ keyword นะครับ เราก็จะใช้บาริสต้าเผาเป็นหลักนะครับ ให้มากที่สุดนะ หรือฟีนิกซ์นะครับทำยังไงก็ได้นะครับ ให้สอนนี้เผาให้บ่อยที่สุดนะครับผม อ่า ทีมแรกผมเจอเป็นทีมคนไทยนะครับ โอ้มีโพไซดอน มีอีฟิส มีพาดิน มีจ็อกเกอร์นะครับ โอเค มีบอลน้ำด้วยที่ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะ มาถึงผมก็ เร่ง turn กันเลยครับ โอเค การ์ดออกมาไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ย เจ้านี้ใช้ล่าพิษน่าจะคุ้มกว่า โอเค อ่าบาริสต้ามาแล้วครับ ใช้เลย โอเค เขาพาดินสวนมาเนาะ เราก็จะทำการ อ่าเร่งการ์ดอีกหนึ่งครั้งครับ ให้เผาซ้ำได้ keyword ของเราคือทีมเผาเนาะเราก็จะเผาเข้าไปนะครับ เขาไม่มีตัวล้างสถานะด้วยนะ แต่แต่ไม่รู้ว่าการ์ดเขามีหรือเปล่านะครับ โอเคเผาต่อเนื่อง ตัวนี้รอฟินิกครับ เผาต่อเลย โอ้โหแรงมากนะ ติดสามนะครับ ตอนนี้ฝั่งเขารอแรงนะครับโดนเผาอย่างหนักนะเขาไม่มีตัวล้าง โอ้นี่แหละประเด็นฮะ ที่เราเก็บการ์ดล้างสถานะไว้เพราะว่าเขาจะมี transfer นะครับเราก็ล้างไปก่อนหนึ่งรอบ ตอนนี้จากวันนี้จังหวะนี้เผาต่อครับ เผาให้หนัก อ่าแล้วก็เผาซ้ำอีกครับโดยการใช้นก อ่าเผาซ้ำอีกนะฮะ ฝั่งเขาเจ็บหนักมากตอนนี้ อืมร้อนรุ่มกระชุ่มคอ โหเคาน์เตอร์ไม่ทันอ่ะ <laughs> พายดินไวมากครับผมกดการ์ดอมตะไม่ทันนะ เอาละช่วงท้ายนี่อย่าประมาทนะครับ ไวนะกดไม่ทันจริงฮะ ตัวนี้ก็สวนเลยครับ รอกดพาดีอย่างเดียวเนาะ โหนี้ก็ใส่เต็มนะฮะตอนนี้ ไอ้นี่ผมกดทันอยู่ เออนี่ครับการเคาน์เตอร์ ก็ตีธรรมดาไปรอพายดินสวนเดียวฮะ โหไม่ทันเร็วมาก พายดินเร็วมากเลยอะ ผมต้องกดให้ไวๆกว่านี้นะ ไม่งั้นเขาจะยื้อครับ ไม่ทัน อืมกดไม่ทันจริงฮะจังหวะนี้เราจะแพ้ได้นะถ้ากดไม่ทันเขานะครับ อืมกดก่อนเลยก็ได้นะ ชิบหายแล้วสเต็ปพาดีผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตัด skill ก่อน ผมว่ากระแทกต่อเนื่องเลยดีกว่าไม่ให้เขาฟื้น เขามือไวอ่ะ พาดินเขาช่ำอ่ะพาดินผมไม่ช่ำนะครับ เนี่ยผมกดไม่ทันนะฮะ จริงๆ โหตอนนี้เขาจะยื้อเธอนะครับ มาดูกันว่าใครจะชนะนะ เขาแบบรอกดเลยอะ จิกนานไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวรอกดสวนดีกว่าครับ ไม่งั้นยืดเยื้อ เนี่ยผมกดไม่ทันครับ กดไม่ทันจริงๆนะเร็วมากเลย เนี่ยคือผมเห็นแสงปุ๊บผมกดการ์ดไม่ทันนะครับเขาก็กระแทกมาแล้วอะ ไม่ทันครับโอ้โห เจอนี้ผมจะแพ้ได้ครับไม่ทันเขาจริงๆ เนี่ยไม่ทันแล้วโอ้โหจบเลย เนี่ยพาดินที่เขาไว้ข้างหลังในห้องอย่างนี้แหละ อันนี้ต้อง บอกเลยว่าอันนี้ผ้าที่ผมจริงๆนะเพราะว่า ผมใช้พาดินไม่เก่งนะครับปกติผมจะใช้ลาพิษหรือว่าอนุบิสเคาน์เตอร์เนาะ อันนี้คือผมใช้ไม่เก่งจริงอันนี้ก็คือพลาดไปนะครับในรอบแรกเนาะ โอ้ผัดตกข้ามจะมีจ็อกเกอร์พาดินครับ แหมแรงประมาณนี้น่าจะ เจอพาดินอยู่หลังบ่อยนะครับอันนี้คืออย่างที่บอกไปนะยังใช้พาดินไม่เก่งนะครับแต่จะจะลองดูนะฮะจะเอาใช้ให้ชนะให้ได้เลย โหกดไม่ทัน ผมกดพาดินไม่ทันเมื่อกี้ เอ้ยแต่ถึงจะกดก็ไม่โดนนี่หว่ามันเป็นไปโดนเพนกวินเบอร์แรกนะครับ โอเคพอสลับมาอยู่หนึ่งแล้ว นี่ผมเคลียร์เคลียร์การ์ดทิ้งเลยนะครับ การ์ดออกไม่สวยเลย ดูดก่อนละกัน โห เผาไฟเพิ่งมา โอเค เขาไม่มีตัวล้างนะ อืมแล้วจังหวะเขาอาจจะมี transfer ผมค่อยย้ายกลับไปครับ โอเค อีพิสกิลมา เผาไป มาแล้ว transfer นะฮะ อ่า เอาคืนไป ไม่เอา เอาคืนไป เอาคืนไป เผาอีกฮะ เอาให้เจ็บสุด โอ้ อืม เผาอีกอะรู้สึกไม่ค่อยเจ็บ อ่า พายดิงเขาล่วงนะฮะ โห สปอย เรายังมีการ์ดอยู่นะครับ กันไว้ก่อน แต่จริงๆก็ไม่ทันแล้วแหละ อ้าว โอเค ก็ ตานี้ที่เขาแพ้ไปเพราะว่าเขาไม่มีตัวล้างเนาะ ตานี้เราได้เปรียบมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับรอบที่ชนะแล้วก็รอบที่แพ้นะครับผม อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทีมเผาไฟในแรงสามพันสี่ สามพันห้าเนาะค่อนข้างค่อนข้างโหดครับบอกเลยว่าไอการที่เราไม่มี rune หรือว่าเลเวลตัวละครต่ำๆรวมไปถึงหิน skill เนี่ยมันค่อนข้างเริ่มจะมีผลมากๆเลยนะครับ ส่วนตัว ไอ ดี ผมอ่ะอันนี้พูดตามตรงว่ามันได้แค่ สามพัน ต้นๆครับมันไปไม่ไม่ไหวนะครับ เนื่องจากว่า หิน skill ไม่มีนะครับ แล้วก็ rune ไม่ได้ทำเลยนะครับ เพราะว่ามัวแต่มารีวิวของคนอื่นเขานะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับ ไอ ดี เอฟ ซี เอ็ม อาร์ Killer นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งเท่าเจ้าของนะครับ โดยเฉพาะการใช้พาดิน อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ อาจจะดูอึดอัดสำหรับใครที่ใช้พาดินเก่งๆเนาะ อย่างที่บอกครับ มันเป็นตัวที่ เคาน์เตอร์ได้ยากครับ ถ้าใครเซียนๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ดีมากสำหรับพาดินเนาะ เป็น meta ตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามก็ตามแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับนี้ครับทีมเผาไฟก็จบรีวิวเพียงเท่านี้เนาะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับนี้ครับช่องแม่ดำต้นกลมหรือช่อง blackcat เนี่ยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในเกม Summoners War Lost Centuria ใน อี พี หน้านะครับว่าจะเป็นทีมอะไรต่อไปเดี๋ยวมาเจอกันนะครับไปก่อนนะจ๊ะจุ๊บๆนะครับ